ปฏิสัมภิทาสูตรที่สองว่าด้วยธรรมที่ทำให้บรรลุปฏิสัมภิทา ดูกรภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการ ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งปฏิสัมภิทาสี่ ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ ธรรมเจ็ดประการเป็นไฉนคือ สารีบุตรในธรรมวินัยนี้ เมื่อจิตหดหู่ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่าจิตของเราหดหู่ จิตท้อแท้ในภายใน ก็รู้ชัดตามเป็นจริงว่าจิตของเราท้อแท้ในภายใน หรือจิตที่ฟุ้งซ่านไปภายนอก ก็รู้ชัดตามเป็นจริงว่าจิตของเราฟุ้งซ่านไปภายนอก เวทนาย่อมเกิดขึ้น ย่อมปรากฏ ย่อมถึงการตั้งอยู่ไม่ได้ สารีบุตรทราบแล้ว สัญญาย่อมเกิดขึ้น ย่อมปรากฏ ย่อมถึงการตั้งอยู่ไม่ได้ สารีบุตรทราบแล้ว วิตกย่อมเกิดขึ้น ย่อมปรากฏ ย่อมถึงการตั้งอยู่ไม่ได้ สารีบุตรทราบแล้ว จิตในธรรมเป็นที่สบาย ไม่สบาย เลว ประณีต ดำ ขาว และเป็นปฏิภาคกัน อันสารีบุตรเรียนดีแล้ว มนสิการดีแล้ว ทรงไว้ดีแล้ว แทงตลอดดีแล้ว ด้วยปัญญา ดูกรภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้แล ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งปฏิสัมภิทาสี่ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่